เอ้ยแค่นี้นี่เอง ไม่มีแล้วนะคะเมื่อกี้ที่แบบดึง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันกับเฟอร์ที่ Bullfrog Outdoor ค่ะ และแล้วเราก็ได้เปิดไอเทมลับขวัญใจชาวแคมป์หรือใครก็ตามที่ชอบใช้ไฟเยอะๆ สิ่งนั้นก็คือเครื่องปั่นไฟแบบพกพาจากแบรนด์ Dometic ค่ะ ตัวนี้นะคะคือรุ่น พี จี อี หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ มีขนาด สองจุดสอง กิโลวัตต์ และที่สำคัญมันมี peak start สูงที่สุดมากกว่าเครื่องปั่นไฟตัวอื่นที่มีอยู่ตอนนี้เลยก็คือ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะคะ ในระหว่าง run เครื่องเนี่ยก็ยังสามารถ run ได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เลยทีเดียว รุ่นนี้ถูกดีไซน์มาให้ใช้งานง่าย ใครๆก็ใช้ได้หรือผู้หญิงอย่างเราก็ใช้ได้ค่ะ เราจะไม่ต้องสตาร์ทเครื่องด้วยแบบ เอ้ย เอ้ย อีกแล้วอีกต่อไป แต่ว่าเราจะมีการสตาร์ทแบบไฟฟ้ากดปุ๊บ ก็สามารถสตาร์ทได้เลย แต่นอกจากสตาร์ทไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสตาร์ทมือแถมมาให้ด้วยตรงนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสตาร์ทไม่ติด ซึ่งมันอาจจะเกิดจากอุณหภูมิเครื่องเนี่ยมันเย็นเกินไป เราก็จะให้โช้คตรงนี้สามารถดึงเปิดปิดอย่างนี้ได้เลย ก็จะเพิ่มอุณหภูมิในเครื่องแล้วก็ทำให้มันสตาร์ทติดได้นะคะ ข้อดีข้อที่สอง อย่างที่ใครหลายๆคนจะกังวลว่าเราจะไม่ชอบใช้เครื่องปั่นไฟเลย เพราะว่าเสียงมันดัง แต่ว่าตัวนี้เสียงเงียบมากเพราะพูดได้เลยว่าถ้าเทียบกับขนาดเดียวกันในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยพูดได้เลยว่าเสียงเนี่ยเงียบกว่าเยอะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ตัวนี้มันถูกดีไซน์มาเหมือนกระเป๋าเดินทางใช่ไหมคะ เพราะการดีไซน์แบบนี้ทำให้เราสามารถพกพาได้สะดวกเคลื่อนย้ายง่าย จะวางตั้งนอนเอียงตะแคงอะไรก็แล้วแต่น้ำมันในเครื่องจะไม่ไหลไปไหนเลยค่ะ มันก็จะเก็บอยู่ในถัง สามารถไปลากในพื้นที่ไหนก็ได้ ขรุขระก็ยังไหว ค่ะสำหรับทางฝั่ง panel นะคะ ก็จะมี สองจุดสอง เอ ซี Parallel นะคะ แล้วก็ สอง ซ็อกเก็ตของ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์ ตรงนี้ก็จะมี สอง ช่อง ยู เอส บี นะคะ ความสวยงามของมันก็คือมี Fast Charging ค่ะ คือผู้หญิงสายติดมือถืออย่างเราเนี่ย น่าจะชอบช่องนี้มากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มี ดี ซี Pocket หนึ่ง ช่อง แล้วก็มี ดี ซี Protector อีก เพื่อกันไฟเกินนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ on off คืออะไร Engine กับ Eco ความพิเศษของมันเลยก็คือมันมีฟังก์ชันประหยัด ซึ่งฟังก์ชันประหยัดพลังงานเนี่ย จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยทำให้ทั้งเสียงเครื่องตัวเนี้ยเงียบ แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วย สำหรับใครที่เปิด เอ่อ เปิดตัวเครื่องนี้ไว้ แล้วใช้อุปกรณ์กินไฟต่ำๆเนี่ย ก็สามารถเปิดคู่กับโหมด Eco ได้เลยนะคะ แล้วส่วนตรงนี้คือที่เปิดปิดน้ำมัน ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยเครื่องปั่นไฟฟ้าตัวอื่นเนี่ยไม่มีเลย ส่วนด้านบนนี้อย่างฝาที่บอกค่ะ นอกจากเปิดปิดข้าง panel แล้ว ก็สามารถเปิดปิดได้จากข้างบนนี้เลย เปิดปิดง่ายๆอย่างนี้ แล้วก็ตัวฝานี้ก็จะเปิดขึ้นมาเพื่อเติมน้ำมันตรงนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการใช้งานเครื่องปั่นไฟพกพาตัวนี้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ากล่องเนี่ยถูกแพ็คมาสองชั้นเลยด้วยกันนะคะ อย่างแรกเมื่อแกะกล่องออกมาเลย ภายในกล่องเนี่ยจะแถมมาด้วยอุปกรณ์ช่างพื้นฐานก็มีไขควงสลักขันน็อตต่างๆนะคะ แล้วก็มีกรวยไว้สำหรับเติมน้ำมัน แล้วก็มีที่ชาร์จแบตรถยนต์ ก็คือตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้ แล้วก็มีคู่มือจริงๆแล้วตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าภายในนี้ก็จะมีเรื่องที่เพิ่มเติมขึ้นมาว่าถ้าเครื่องมีปัญหาสามารถแก้ไงก็เปิดดูได้นะคะ นอกจากน้ำมันที่ให้พลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะคะ ตัวนี้ยังต้องการน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้อีกด้วย ก็เป็นน้ำมันเครื่องทั่วไปเลยสี่จังหวะนะคะ สามารถใช้ได้ เราก็มาเปิดกันที่ตรงนี้ก่อน ตรงสีส้มๆนี้นะคะ สามารถใช้น้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเครื่องในตรงนี้ได้เลย แล้วก็สีขาวๆตัวนี้จะเห็นว่ามันคือสายแบต ตอนแรกที่มาใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ถูกเสียบไว้ เราก็จะต้องต่อมันก่อน เพื่อจะได้ให้แบตใช้งานได้นะคะ ครั้งแรกที่เปิดใช้งาน ตัวฝาเนี่ยเวลาเราเคลื่อนที่เราก็จะ off มันไว้ทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดมันก่อนเพื่อให้น้ำมันเนี่ยไหลแล้วก็ใช้งานได้ อย่างที่สองเลยคือเปิดสวิตช์สีแดงก็คือสวิตช์ engine ตัวนี้นะคะ แต่ว่าในครั้งแรกแบตเตอรี่จะยังไม่มีพลังงานไฟฟ้าอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเราจะต้องสตาร์ทมือกันก่อน ในการสตาร์ทมือเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู อ่า <laughs> ได้แล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือใช้งานได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวจะขอปิดก่อนนิดนึงเนาะ หลังจากครั้งนี้ก็กดสตาร์ทไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเปิดสวิตช์สีแดงให้มัน on ก่อน แล้วเราก็กดสตาร์ทตรงนี้นะคะ เอ้ยแค่นี้นี่เอง ไม่มีแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่แบบดึง ขอปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ จากเมื่อกี้จะได้ยินเสียงใช่ไหมคะ จริงๆสำหรับเฟิร์นแล้วถือว่าไม่ได้ดังมากเลย มากกว่าเสียงพูดเราคุยอยู่นิดนึง มันใช้ได้นานกี่ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ไฟขนาดเท่าไหร่ใช้กำลังกินไฟเท่าไหร่ ขนาดอุปกรณ์ไฟฟ้าพื้นฐานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะสำหรับใครก็ตามที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถส่งกดข้อความได้ภายใต้โพสต์นี้เลย หรือว่าทัก inbox มาคุยกับเฟิร์นก็ได้ เดี๋ยวเฟิร์นจะตอบเองทุกข้อความเลยนะคะ อย่าลืมกดดูแล้วก็กดไลค์เพจให้เป็นซีเฟิร์สด้วยนะคะ ครั้งหน้าที่มีคลิปใหม่จะได้คอยติดตามกันอีก ขอบคุณค่ะ